โคตรจะเลิศ
คุณมากชื่ออะไรนะคะ เฮ้ย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการพามาดู ทางช่อง Red Dot Plus บี ยู นะครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนครับ ผมอาร์มอานนท์ครับ
และชมพิงวรินทร์ค่ะ อานนท์วันนี้คือเห็นคนในมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราแต่งตัวกันจัดเต็มมากเขามีกิจกรรมอะไร
แต่งตัวแรงมาก โอ้โห เป็นกิจกรรมที่เราพาคุณผู้ชมมาดูกันในวันนี้เลย นั่นก็คือกิจกรรมการแข่งกีฬาสุดยิ่งใหญ่ตระการตานั่นเองกับงาน บี ยู Diamond Game The Odyssey of The Olympian สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับ
แล้วคือเหมือนได้ยินมานะคะว่าพิธีเปิดวันนี้เขามีการเดินขบวนพาเหรดกัน
ยังไง
ซึ่งเราไปแอบดูมาแล้วแล้วก็มีการเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ถูกต้องแล้ว
อยากจะบอกว่าเหมือนยกเทือกเขาโอลิมปัสมาไว้ที่ บี ยู ตรงนี้
ใช่แต่ละคณะไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว
เลย ใช่แล้ว
แล้วงานนี้นะครับจัดขึ้นที่สนามฟุตบอลสุรีบูรณธนิตนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะ นอกจากขบวนพาเหรด
อืม
เขายังมีโชว์ปังๆจากแต่ละชมรมด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งอยากเห็นมากตอนนี้เหมือนใกล้จะโชว์แล้ว
อยากดูแล้วเพราะว่าเขามีการแบบหุยซุ่มซ้อมกันมานมนานมากคือเชื่อว่าแต่ละทีมเนี่ยจัดเต็มอย่างแน่นอน
ใช่
วันนี้เราเลยขอพาทุกคนเนี่ยไปชมอย่างเป็นทางการกับงาน บี ยู Diamond Game The Odyssey of the Olympian
สวัสดีค่ะ พี่พี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะแล้วว่ามาจากคณะไหนกัน
ชื่อน้องแป้งค่ะ มาจากคณะบูเซมค่ะ
ชื่อเหินฟ้าครับ จากคณะบูเซมครับ
ชื่อซินค่ะ มาจากคณะบูเซมค่ะ
อ่าเป็นเทพเจ้าจากคณะบูเซมนั่นเองอ่างั้นปีนี้โอ้โหแต่งตัวเต็มมากๆแต่ขอถามนิดนึงว่ามาในธีมอะไรกันบ้างครับทั้ง
ยังไง
สามคน
มาในทีมเทพไดโอนิซุสค่ะ
วาย
เป็นเทพแห่งวายแล้วก็แบบการสังเสริญสังสรรค์กัน
อ่า
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคณะบูเซมค่ะ
ว้าวทำการบ้านดีมากคณะบูเซม
สวัสดีค่ะ ชื่อมันนี่นะคะ ชั้นปีที่ สาม คณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting นะคะ แล้วก็ดำรงในตำแหน่ง บี ยู Cultural Ambassador สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
โอ้โหตำแหน่งใหญ่มาก
สวัสดีครับ ผมฟลุกนะครับอ่าเรียนคณะการบินนะครับ ปีที่ สาม นะครับ ตำแหน่ง บี ยู Cultural Ambassador ฝ่ายชายครับผม
ว้าวโหตำแหน่งใหญ่ทั้งคู่เลยวันนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อแซกนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโฟกัสค่ะ
โอ้โห แล้ววันนี้แต่งตัวสวยหล่อกันมากๆ มาจากชมรมหรือมาจากอะไรหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ มาจากชมรมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
ว้าว เป๊ะมากๆ หน้าผม
จริงวันนี้คือสวยโฮงหล่อโฮงใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องแล้วงั้นมา บี ยู Diamond Game วันนี้ ขอ สาม คำให้กับ บี ยู Diamond Game ในปีนี้ว่าแบบเฮ้ยมันจะยังไง สาม คำครับ
โคตรจะเลิศ
เออ
ชนะอยู่แล้วแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยเกินสาม
ได้เลยแบบยาว
ปังมากค่ะ
สุดยอดมาก
มันแน่นอน
ๆโอ้ก็รอชมกันเลยว่าจะมันจริงหรือเปล่าในปีนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ
เฮ้ย
อ้าว
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเพิ่งเต้น
อ๋อ ยังไม่เสร็จหรอ คือมันมีอะไรต่ออีกอะ
นี่เลยเป็นช่วงที่รอคอยมาทั้งวัน
ช่วงที่รอคอย
เออ เพราะว่าเป็นช่วงกับการใส่ใจคนอื่น
อ๋อ
เฮ้ย เห็นไหมล่ะ
คือถ้าพูดแบบนี้เนี่ยรู้เลยว่าคือช่วงไหนคือมันพลาดไม่ได้เลยช่วงนี้
ใช่ ใช่คืออย่างนี้ถึงงานมันจะจบแต่ความใส่ใจเรายังไม่จบ
ไม่จบความใส่ใจเรามีอยู่ตลอดนั่นเองกับช่วงพามาดอน
ใช่ สวัสดีค่ะ เจเจนี่น่าคุ้นมากชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออังอายค่ะ
ว้าว
คนกันเอง คน
คนกันเองคนกันเอง
เดิมๆ เหมือนไม่มีคนสัมภาษณ์แล้วในมอนี้
ป่าเราก็คิดถึงพี่
ใช่
เราก็อยากคุย
มาออนกล้องด้วยกัน
ใช่วันนี้เรามีแบบช่วงใหม่พี่อาย
หรอ
คือช่วง
ช่วง
พามาดอท
พามาดอด
อ๋อคือเราอยากรู้เรื่องของคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิมจากที่เราอยากรู้อยู่แล้ว
อุ๊ย
แต่มันอยากรู้มากขึ้นกว่าเดิมวันนี้เลยมาถามพี่อายว่าเฮ้ยมางาน บี ยู Diamond Game ปีนี้ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ต้องมาเชียร์ขบวนของคณะนิเทศอยู่แล้ว
โอ้
นี่น้องๆมาทันไหมตอนที่แบบเขาโชว์คทากรนะแบบ
โอ้ยิ่งใหญ่จริงคือเหมือนซ้อมประมาณ
โซ ยิ่งใหญ่
แปด เดือน
ไหว
อย่างต่ำ
ก็คือทุกคนใน stadium คือตบขบวน ตบขบวน ตบมือ
เพราะว่าเลิศจริงก็ต้องให้เขานะนิเทศเขาปังกันทุกปีเขาไม่ยอมคณะอื่นนะคณะเนี้ย
ถูก
ไม่เคยแผ่ว
ถูกต้องแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเปเปอร์นะคะ
อ้าวโอ้โห ตัวแม่จริงวันนี้มาเชียร์ใครในงาน บี ยู Diamond Game เป็นพิเศษหรือเปล่า
บอกเลยว่าต้องมีแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ น้องเปเปอร์นะคะมาเชียร์เพื่อนๆนะคะ เอ็ม ซี of บี ยู The Fourth Generation นะคะ หรือว่าพิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานั่นเอง
ว้าว
เลิศเลิศเลิศขอบคุณค่ะ อันนี้ใช่น้องเบสตี้ที่เราไปสัมมาใช่ไหมเขาบอกว่ามาเชียร์เบสตี้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะเบสตี้เองค่ะ
อ่าแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดนึง
ค่ะเบสเบตตี้ธนพัฒน์เตยอ่อนนะคะ พิธีกรแห่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพรุ่นที่ สี่ เอ็ม ซี of บี ยู The Fourth Generation ค่ะ
ใช่คือวันนี้เนี่ยพอเรามางาน บี ยู Diamond Game
ยังไง
มันก็ต้องมีแบบเฮ้ยเรามาเชียร์ใครหรือเปล่าอ่ะ
วันนี้ต้องบอกเลยเลยว่าเชียร์ตัวเองค่ะ
เอ้าทำไมถึงมาเชียร์ตัวเองเราทำหน้าที่อะไรในงานพิเศษยังไง
เพราะว่าวันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้นั่นเองค่ะ
ว้าวโหสมตำแหน่งมากๆวันนี้
มาก
ได้ฟังไปก็คือเสียงโอ้โหก้องกังวานประจักษ์มากๆ ชอบมากๆจริงๆขอบ
และงาน บี ยู Diamond Game สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะคะ โอ้โห เอางี้สมฐานะเด็กมอเพชรมาก
ยังไง มากคือยกนิ้วโป้งให้เลยเก่งกันมากๆ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นขบวนพาเหรดหรือว่ากีฬาต่างๆ ก็คือ
ใช่ค่ะ
มอเราเนี่ยไม่ได้เด่นแค่แบบเฮ้ยด้านวิชาการด้านกิจกรรม กีฬาเราก็เด่น เราเด่นหมดทุกด้าน ต้องบอกนี้
คือทุกคนเนี่ยเปล่งประกายกันแบบในทางที่ตัวเองถนัดกันทุกคน
ใช่แล้ว
เลย แล้วการแข่งขันในปีนี้นะคะเขาจะมีการแข่งขันกีฬาใช่ไหมก็แสดงความยินดีกับคณะที่ชนะและได้รับรางวัลกันด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็คือแข่งขันกันมาอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่ะแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปปีหน้าเราแพ้ปีนี้
ใช่
ปีหน้าเดี๋ยวเอาใหม่
ถูก
เจอกันเราต้องคว้าแชมป์มาให้ได้สำหรับคนที่ชนะอ่า
เออ และที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารหรือกิจกรรมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
และกด subscribe ช่อง Red Dot Plus V กันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ และ อี พี หน้านะครับ พวกเราสองคนเนี่ยจะพามาดูกิจกรรมอะไรนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนนะครับ ผมอาร์มครับ
ชมพิงค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ย